รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะที่จะได้มาร่วมในพิธีเปิดศูนย์นวัตกรรม ร่วมลุ่มน้ำล้านช้างแม่โขงนะครับเพื่อการพัฒนาการเกษตรและเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรจีนไทยนะครับณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับศูนย์แห่งนี้สะท้อนความร่วมมืออันแน่นแฟ้นครับระหว่างประเทศไทยและก็สาธารณรัฐประชาชนจีนฮะโดยมีมหาลัยเกษตร และก็มหาลัยเกษตรของทางประเทศจีนนะเป็นผู้ร่วมกันขับเคลื่อนฮะพร้อมด้วยการสนับสนุนจากภาคอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลการเกษตรจากประเทศจีนในหลาย ๆ บริษัทนะครับ ความร่วมมือดังกล่าว ไม่เป็นเพียงการส่งเสริมพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรสมัยใหม่นะครับ หากยังเป็นกลไกสำคัญในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การวิจัยร่วมนะแล้วก็การพัฒนาบุคลากร และก็ขยายโอกาสด้านเศรษฐกิจเชิงนวัตกรรมระหว่าง 2 ประเทศนะระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนนะฮะตลอดจนประเทศสมาชิกใน อนุภูมิภาค ลุ่มน้ำลานช้าง แล้วก็แม่